คำสอนคุณครูไม่ใหญ่ เราต้องสร้างบุญทุกอนุวินาที เราจะต้องสร้างความดีให้ยิ่งกว่าทุกปีที่ผ่านมา ทั้งทาน ศีล ภาวนา รวมทั้งบุญในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ แล้วก็เว้นอกุศลกรรมบทสิบ เราเกิดมาสร้างบารมี จะปล่อยเวลาให้ว่างๆไปเปล่าๆทำไม ทำไมเราจะต้องสร้างบุญเยอะ เพราะเราอยากได้บุญ ถ้าบุญเยอะอุปสรรคก็น้อย ถ้าบุญน้อยอุปสรรคก็เยอะ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่ชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ หรือละโลกไปแล้ว ก็ยังชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องสร้างบุญบารมีกันให้เยอะๆ อย่าเสียเวลาคิดว่า โอ้ ทำบุญอีกแล้ว เพิ่งทำไปหยกๆชวนอีกแล้ว บุญต้องทำกันทุกอนุวินาที ด้วยทาน ด้วยศีล ด้วยภาวนา อย่าไปเสียดายสิ่งที่เรามีอยู่ ปัจจัยที่มีอยู่ เขามีเอาไว้สำหรับใช้เลี้ยงชีวิตกับใช้สร้างบารมี ถ้าเราไม่ใช้สร้างบารมีก็ต้องเอาไปใช้สร้างอย่างอื่น ไม่เชื่อก็ลองดูสิ ลองไม่เอามาสร้างบารมี เดี๋ยวมันจะมีทางออก มันจะไปเรื่อยไม่รู้เป็นยังไงนะ ถ้าไปใช้อย่างอื่น สนุกสนานเพลิดเพลิน ซื้อสิ่งของอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นบุญ ก็จะสูญเปล่ากันไป ได้แค่สิ่งของมาใช้ในโลกนี้เท่านั้น ความสุขของมนุษย์คือมีทรัพย์ แล้วก็ได้ใช้ทรัพย์ ที่จริงมีสี่ข้อ แต่หลวงพ่อขอยกมาแค่สอง มีทรัพย์แล้วใช้จ่ายทรัพย์ ถ้ามีแล้วได้ใช้นี่ปลื้ม ถ้ามีแล้วไม่ได้ใช้ไม่ปลื้ม แต่จะใช้อย่างไรถึงจะปลื้มมากกว่ากัน ผู้มีปัญญาต้องคิดให้ดีๆ